ໄປໄຖນາ
ເອົ້າ
ເຊົາໂລດລາ ອ້າຍດຳບໍ່ເປັນ.
ໂອ້ຍ <laughs> ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໃສ່ອັນ ໝາກນັດ ພາສູ່ກັນກິນນະ ນ້ຳລ້າງບໍ່ນະຫັ້ນ?
ໂດຍ.
ຄັກໂພດແລ້ວ. ໂອ້ຍ ນ້ຳກໍໄດ້ເນາະ ມີສ່ຳນັ້ນຫັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເອີ ດຽວໆໆ ເບິ່ງ ເໝືອນເຮົາມີຢູ່ ຍັງບໍ່ທັນແກະນະນ້ຳ ດຽວເບິ່ງກ່ອນເດີ ບໍ່ໄຫວເດ້ນ້ຳແບບນັ້ນ. <laughs> ອ້າ ບໍ່ມີຊ້ຳ ບໍ່ລີກໍໄດ້.
ເຈົ້າຢ່າຖາມເລີຍ.
ເຈົ້າຢ່າ ມີແຕ່ນ້ຳອົມ ມີແຕ່ນ້ຳອົມ ແລ້ວບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາກະດາດທິຊຊູອະ ກະດາດເຊັດເອົາອະ ນີ້ກະດາດທິຊຊູມີ ກະດາດເຊັດເອົາ. ໂອເຄ ພາກິນນຳກັນຕອນແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກະດາດ ເຊັດເອົາ. ອັນນີ້ຂະໜົມຫຼາ ໃຫ້ໄດ້ແລ້ວ. ໂອເຄ ເອົາແບ່ງກິນນຳກັນເດີ. ໂອເຄ
ເອົາໂລດ ມີມາລະຍາດເຮີຍເວີຍ.
<laughs>
ເອົາໃຫ້ລະຍິງເອົາໂລດໝໍນີ້.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫິວເນາະ ນາງເຮັດໄດ້ຊະ ແກະກິນໂລດຫຼ້າເດີ. ໂອເຄ ໂອເຄ ມາພີ້ເດີ ພາກິນໝາກນັດກ່ອນເດີ ຈັກໜ່ອຍເດີ ແລ້ວຈັ່ງຕໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິອັນ ໃຫ້ກັນເພິ່ນເອົາເຂົ້າເອົານ້ຳມາກິນກະຍັງບໍ່ມີໃຜໜຶ້ງເຂົ້າຊ້ຳວ່າຊັ້ນ. ບໍ່ລີຊື້ອັນອາຫານມາໃຫ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເດີ ເດີ ອີກຮອບໜຶ່ງ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ຄືຜອມໆລົງບໍ່ ເປັນໄດ້ໃດຊ່ວງນີ້? ຜອມລົງບໍ່ ຄືວ່າ ຫຼືສ່ຳເກົ່າ?
ກໍສ່ຳເກົ່າ.
ສ່ຳເກົ່າບໍ່? ເບິ່ງຄືຈະຈ່ອຍລົງຊັ້ນດອກ.
ສູ້ວຽກສູ້ງານໂພດ.
ສູ້ວຽກສູ້ງານໂພດ.
ໂດຍ.
ເຮັດຖ່ານຢູ່ບໍ່ຄຸມື້ນີ້ກໍໄດ້?
ເຮັດ. ມີແຕ່ຊຸບພື້ນເອົາພື້ນນັ້ນແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ມາພີ້ກ່ອນ. ອີສາ ມາກິນໝາກນັດກ່ອນມາ.
ກຳລັງບຸກຕໍ່ຢູ່.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີປ້ານາງ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ເປັນຈັ່ງໃດໂຕນ້ອຍໆນີ້ຄືຍາກຊາແທ້?
ຍັງວ່າສອງສຽມເລີຍ.
<laughs> ໂອເຄ ເຮົາໄປກິນໝາກນັດກ່ອນໄປ. ຈາດຈັກບາດແລ້ວຈັ່ງຕໍ່ກໍໄດ້. ຕາເວັນກໍກຳລັງຊິຕົກດິນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ນາງ ເປັນນາງບໍ່ປາກບໍ່ຕີງແທ້ນີ້.
ทั้งนัวทั้งหวานเบิ่งนี่ <laughs> โอ้โอ้โอ้
เฮ็ดได้ล่ะ
เวลา ทั้งนัวทั้งหวานว่ะเบิ่งนี่เบิ่งคักแล้ว
มาเด้อมาป้าน
โอ้
นัวหวานนี่
เฮ็ดได้ไดบัดนี้
ให้ป้านางน่ะป้า
โดยพี่น้องเอ้ย
คิดว่ามือสมังแล้วบ่แม่นตัวนี่
เป็นหยังแบบนั้นแล้วมันจึงนัวพี่น้องเอ้ย
เละตุ้ม
ปาดกินไผกินมันซะขนาด
เออเนาะ
นัวไผนัวมัน
เออแม่นได้ล่ะเจ้าเว้าถูกเด้
แม่นความลามันคู่กันอยู่บ่ล่ะ พอดีเลยฮะ
พอดี
พอดีแล้วคนละหมากเอาพอดีพอดี มันจังบ่อันนั้น
เมื่อใส่น้ำใส่ตู้เย็นไว้
อันนั้นหั่นบ่
แม่น
เออแม่นหั่นแหละแนวมันเลย
ใส่ตู้ไว้
เอ้าเขานึกว่าจะยืนเฮาได้
ส้ม
อ่ะก็คนละหมากเด้
บ่ตุกน้ำหั่นเฮา
เอา
แล้วทุกน้ำ
ปันกันจะตีกันเด้อ
อ่ะสมบัติบ่กินบ่ จะมากินเฮือนบ่ มังนั่นฮะ
แม่ขนมอ่ะ
ขนมนะซีกให้ปันกันกินละซีก
เอ้ยสิให้ลูกเอ้ยช่องงอนช่องอันเด้อ อื้อแม่ว่าเด้
<laughs>
สิอื้อบ่อื้อนี่ ขู่
โอเคโอเค พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ปากกินคือโตเด้แหละ เฮาสิกินแบบนี้เลย
กัดเลยบ่
กินเด้อกิน
กินแบบนี้เลย
พี่น้องเอ้ย
ตั้งโลด
สังหารไผสังหารมันเด้มือ
สังหารเลย
ลูกเฮาบ่มักเอาไปให้ลูกกินนะ
มีแต่คนแพงลูกเนาะ
โอ้ขอบใจหลาย
หวาน
ดีมีแฮง
นี่บ่
มีแต่คนแทนลูกอยู่ได้ย้อนลูกแต่คุมือ นี่แหละ เอ้ามื้อนี้ไปแลกน้ำมีเงินอยู่20,000ไปแลก
เอามานี่ไผ
อยากกินขนมแม่อยากกินนม
แบ่งกันกิน
เจ้าอย่าให้เด้อ อือว่ะเฮาบ่ให้ดอกบ่มีเงินบาท
มันชมบ่
กูจะควมมาเลยเฮาจะน้ำตากามเหนื่อยบ่ซั่นน่ะ คือมันน้อยๆมันยังหูจะควมตายกระเดกกระโดด
เห็นว่าอัน เวลา เฮาพาลูกเฮาไปสอนนะอีหลาน้อยเฮาตาดิ้งน้ำนะ
ไปยืนเต้นสิในห้างค้าพี่เขาให้ขนมกิน
เหรอ
เฮาก็โตพ่อโลด
แล้วยืนขนมให้
หวานบ่ปะนางเป็นได้ได
หวานอยู่
เอาเรื่องอยู่เลยเนาะหมักน้อยสิได้แซ่บนี่พี่น้องเอ้ย
อีหลาน้อยเฮาตาดิ้งน้ำนะ
จะเบิ่งมือเขานี่
โอเคเด้อ มื้อวันนั่นเด้อแกงหน่อไม้เด้อ
โดย
ปโลลิบปโลลิบอยู่ตัวอัน
เอ้านี่กะ
นี่เฮ้ยลิ้นน้องเอาไอ้ลิ้นอีลิ้นก็ลงไม่ได้ตัวเองความโลด
ป้ายังเนี่ย
น้ำแข็งน้ำแข็ง
หูอยู่อันเนี่ย
กล้าว่าสิได้หลายช่ำได้แสนหนึงฮะ
ทำไมฮะ
หน่อไม้นี่ต้องไปหาเองแม่นบ่
ก็หาเองแหละหาเอง
หน่อไม้นี่หาเองแหละ
มันช่างไพ่บ่
แล้วแต่
จักหน่อไม้หยังก็อย่าแล้วเฮา
แน่หยังก็แซ่บ แม่
กินรายการหน่อไม้ทางไผบ่ได้
เพิ่นว่าจ้างให้เอ้ยล่ะแกงแสนหนึงหั้นนะ
โดยขอบคุณขอบใจเพิ่นเลยล่ะ
ได้หน่อยได้หลายช่ำใดก็จังว่ากันแต่นะพี่น้องเอ้ยสบายดีครับ โอ้ยชุมเจ้าคืออันนั้นแท้
สบายดีแน่ไอ้น้อย
น้าบ่าวให้ชองถุงกินนี่ก็เบิดบ่
เด้เต็มกระตาเลย
อ้าโธ่ แบ่งกันกินแล้วเด้อ พี่น้องเอ้ย
ให้เวลาแกล้ง
ไผแกงแซ่บกว่าหมู่ล่ะเอ้า
น้องละตี้
ฮะแต่บ่เป็นหยังแม่เพิ่นว่าให้เอ้ยล่ะ
เวลา
โอ้ยเราก็แซ่บกว่าจะไปเว้าลาว
เลยนะแบบ
เราก็แซ่บคือกัน
โอ้ยมึนยาวนะ
โอ้ยพี่ชาติไปซื้อกะตีบ่เดี๋ยว
โอ้ยซื้อกะตีบ่เดี๋ยว
ไม่ได้ได้
คือว่าแล้ว
แซ่บบ่แซ่บกันย่องไปก่อนเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
มาสิบครั้งมันคือเก่งบ่แซ่บใต้เทป
มันอยู่ที่เครื่องปรุง
เอาไปแช่โนโน่เอาอันไปแดงโนโน่มันยัง
ปลาแดกนัวๆใส่ชูรสหลายๆ
ใส่หน่อย
คน
ใส่ถุงหนึ่งเลยเหรอ
ได้ยินป่ะ
คน
ถุงเลย
มันจะไล่ไม่ใช่พร้อม
คนจังล้นคนจังล้นหลายๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าช่วงน่าจะเป็นช่วงที่มันห่มอยู่นี่แหละพอดี มันบ่มีกระตูบเด้
มีกระตูบ
ช่วงค่ำๆนี่แหละช่วงแรงๆชุ่มกันเดี๋ยวจะซื้อปลาเผามาจัก 3-4 โต
แกงหน่อไม้นี่มันต้องได้
มากินน้ำกันเด้อเอ้ยเด้อ
โดยโดย
มื้อได้เลย
มื้อวันเสาร์จะซื้อมาสู่กิน
เขาหนังไว้อยู่วัน
คนมาซอยกันนี่แหละ
โดยโดยแม่มือ
โดย
ลืมข้าวมากินแม่
กินแม่กินแม่พากินแม่หันยังหมากนึงฮะ
มากินน้ำเด้อนี่
เป็นอะไร
ปากจาง
ไปซ้าย
แม่นอยู่
จะเอาเลยแหละ
จะลาว
นั่นก็ไปให้ลูกเจ้าซ่าเลย
นี่บ่
ตัวนั่นแหละ
เจ๊เด้อ
นั่นพวกเจ้าจะพากินอยู่ตัวนั้นนะ
แล้วแต่ได้เคลียร์กันเองเด้ออันนั้นเด้อเจ้าเด้อ
อยู่อันนั้นอยู่โซนก็มีค่ะ
พอแล้วเขาก็กินอยู่แล้ว
เอามาให้ลูกเจ้า
ไม่สรุปยังไงวะเขาเลยเก้าหัวนี่นี่
เคลียร์กันเองโลดตัวน่ะ
เยี่ยมมือนะ
เออนะผู้จับธงกะจับคลืออยู่
นำกลือ
นั่นแล้วมันจะมีวิตามิน
แซ่บโพด
นี่แหละเขาว่าน้องบุหานเพิ่นว่า
ไม่ว่าเรื่องมหานน้ำแล้ว
แซ่บอีหลีก้อยใส่หมูแดง
มื้อเช้านี่กับป้านางมาบ่ป้านาง
บ่
มื้อเช้านี่บ่ได้มา
เราบ่สำบายแน่เรา
มื้อเช้าก็มีแต่
ปานาน
พามีลาตี
มามาเสียเองเลย
ปะปน
เสียก่อนแล้วกับเจ้า
เสียตัวนั้น
อ๋อเสียตัวนั้นบ่
โดย
เสีย
ปะนางบ่เห็น
ป้าบุญนี่
ปะนางนี่ยันเสียกาแฟบ่จักจังบ่มา
<laughs>
คือวันนั้นว่าเออเฮาสิพาไปห้างค้า
ปานางจุดทานอยู่
เออนึกว่ายันเสียกาแฟซะดอก
ทบมือวานเนี่ยเด้
สิมีโครงการเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังไว้อยู่บ่ปะนะ
เพิ่นก็ว่าซั่นละ
สิเอาสิเฮ็ดหัวนี่อ๋อเฮ็ดหัวไม้เด้เนาะเอาไม้มาตัดเอาเฮ็ดไปเฮ็ดนี่แหละพี่น้องพอกันงัวกันงัวกันงัวแล้วก็ปลูกบัดนี้
บ่ว่านี่เหือแบบนี้มีแห้งเลย
แม่นน้ำเหือบ่ออกไง
แน่นอน
มันแบบคันเหงื่อบ่เฮาไม่เห็นเฮาสุขภาพบ่แข็งแรงว่า
กะแม่นความเจ้าหั่นแหละ
คันได้เหงื่อออกแล้วมันไข้แน่
โอเคโอเคต่อบ่บัดนี้บ่ว่าติ
เมื่อยก็พอเอ้ยมื้อหาหนึ่งข้าว
ห้ามเลย
มันค่ำแล้ว
นี่ดิเอาเบิ่งป้านาง สิแบ่งกันได้ใดก็จะแรกเฮาว่าจะซื้อมาให้กินอยู่นี้ เวลาบ่มีข้าว ซื้อมากินอยู่หม้องซอยกันหั่นนะ เอาคนละลูกคนละใดกันแล้วแต่แบ่งกัน ไข่ก็ได้ไข่ลูกไข่ต้ม กับปิ้ง
แบ่งเอามา
ไม่ เจ้าแล้วเป็นผู้แบ่ง
เจ้าเลยเป็นสภาพ
อ้าวเอา
คันเกรงใจแล้วก็นั่งกินอยู่นี่ซะเอาไปหนึ่งข้าวมาก่อนไป
แม่น คักได้ หนึ่งข้าวแล้วมันนั่งกินชุ่มน้ำกันนี่ แบ่งว่าสิได้น้อย
แบ่งมันน้อย
ได้น้อย เพราะว่าบ่ลีนึกว่าให้ซื้อมาให้กินน้ำกันอยู่นี้อิ่มอยู่ดอกคันกิน
เอา เอา มันจะบ่ได้เสียใจเอา
คนละปิ้งเลยบ่
เออเอา
บ่เฮาบ่อันเฮาอัน
เจ้าเหลือหมูปิ้งสองไม้ไข่ได้บัดนี้ ไข่มันมี
จะเอานี่มาเอาน่ะซะ
เอาตัวใดเอาตัวใดว่ามา
อันนี้
เออเอาจ้ะ
สิได้เพิ่นพักหมูปิ้ง
บ่เอาลูกสองคนเด้
เออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาจับก่อน
ใจอะไร ป้าทงกะ
โอ้หารถึง
ป้าเมื่อเฮือนบ่เห็นมาปิ้ง
เออพอดีฮะ
ป้าเมื่อเฮือนบ่เห็นมาปิ้ง
เออถึง
แต่ผู้ใดล่ะสิเอาน้ำจิ้มเอา
บ่เอา
เอา
เริ่มดีแล้ว
เออ
จะน่ะว่าเฮาคือบ่ได้
ใจเด้อบาลีเด้ออยู่ดีมีแฮง
ขอบใจขอบใจโดยขอบใจ
ให้ได้ความขายยามีเด้อ
โดย
ดีมีแห้งเด้อบ่ดีกัน
มีกะ
โดย
มีมงอยู่กูมือกะเฮาก็บ่ลืมเด้อ
แม่เพิ่นของแม่เพิ่นเด้อของแม่บ่แม่นของบาลีเด้อ
กะ
ซื้อมาเลี้ยง
ของแม่เพิ่นแต่ว่าบาลีก็เป็นสะพานบุญ
เจ้าเจ้าเจ้า
คันบ่มีบาลีก็บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
ถึงทุกมื้อนี้ดอกบ่
โดยขอบใจขอบใจ พี่น้องเอ้ย
บ่เคยลืมดอกแต่ว่าเนาะ
บ่เคยลืม
ก็ดีใจเลยทีมงานเนาะทีมงานเที่ยวมาเบิ่งมาแย่งบ่ต้องเอาหยังมาฝากก็ได้มาเบิ่งมาแย่งก็ดีใจ
มาเบิ่งมาแย่งก็ดีใจแล้วเนาะ
บ่อีหลีนะ
นี่เห็นรถก็ดีใจเลยได้
โอ้ย เนาะ บ่อิ่มนะบ่ได้กินข้าวนี่
บ่ได้อิ่ม
เว้าคือป้าเว้า
เว้าปานนั้น
ถามว่าเป็นหยังบ่ลีมาเจ้าคือไห้เพิ่นว่าสิแหละ
โอ้
เห็นหน้าบ่ลี
ดีใจ
ก็เลยว่าเห็นหน้าบ่ลีคือเห็นแม่ผู้หนึงก็สิแหละ
เห็นแม่ผู้ที่เพิ่นชื่อให้นี่บ่ความหมาย
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ถือว่าเพิ่นเมตตาป้านางนี่บ่ธรรมดาเด้
โดย
บ่ธรรมดาคนเดียวเลย
โดย
ແບບວ່າປ້ານາງກັບລາວກໍຖືວ່າດວງສົມພົງກັນຫັ້ນນະ ແບບຖືກຊະຕາກັນ.
ໂດຍ.
ອັນສຸດແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ ແບບວ່າປ້ານາງລາວຖືບຸນມາສ່ຳໃດກໍສ່ຳນັ້ນເນາະ.
ມີບຸນ ມີບຸນຕໍ່ກັນ.
ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີອີ່ແມ່ເອີຍ ເຈົ້າກໍທີ່ວ່າຝາກເງິນມາໃຫ້ລູກ ທີ່ວ່າລູກອັນເພິ່ນບວດນະເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ.
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວ ເອື້ອຍສາພ້ອມເນາະ. ແມ່ນ. ແມ່ບຸນທະວີ
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄວາມເຈັບຢ່າໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີແມ່ເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ວ່າຝາກເງິນມາໃຫ້ລູກບວດກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄດ້ນີ້ແມ່.
ແຕ່ຂອງເອື້ອຍສານັ້ນ
ໂດຍ
ແມ່ໜູຄຳສອນຕົວນະ.
ໂດຍ.
ເໝົາເລີຍ ຕົວນັ້ນຄືກັນ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຂອງນ້ອງທົງນີ້ ຈັກຊິແມ່ນຜູ້ໃດ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ອອກຊື່ບໍ່ຜູ້ນີ້?
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ຮັກເພິ່ນ.
ແມ່ຮັກ
ອອກ ຄືອອກ
ໃຫ້ອອກ ໃຫ້ອອກຢູ່ບໍ່?
ຈັກລະ.
ແຕ່ບໍ່ລີກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ
ຄລິບເຮົາກໍ ແຕ່ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າຊື່ຢູ່ ແຕ່ບໍ່ກ້າເວົ້າເນາະ ຢ້ານເພິ່ນ.
ເອົາ ຊິເປັນຫຍັງຄັນລາວເວົ້ານຳຄລິບ?
ບໍ່ແລ້ວ ເອົາເວົ້າຕາມຊຸມເຮົານີ້ແລ້ວ.
ເປັນແມ່ຮັກ ມາເປັນແມ່ຮັກແຕ່ຕອນໃດອີກແລ້ວ?
ໂອ້ ກໍເປັນແມ່ຮັກ ແມ່ຮັກນ້ອງທົງຕັ້ງແຕ່ເຂົາບໍ່ຕຽງເພິ່ນມາຖ່າຍພຸ້ນແລ້ວ.
ເພິ່ນສະແດງວ່າຕິດຕາມຕັ້ງແຕ່ກະຕູບ.
ແມ່ນ.
ກະຕູບນ້ອຍພຸ້ນນາ ຕັ້ງແຕ່ຢູ່ເຜົາຖ່ານພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ເອົາ
ປ້ານາງຂີ່ລົດຈັກມາບໍ່?
ໂດຍ.
ລົດຈັກ
ລົດຈັກປ້າ.
ລົດຈັກປ້າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໂອ້ ຖືເມືອແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ ເອົາ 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 ແລ່ນແລ້ວ.
ໄປກິນແລ້ວ ມາໄວ້
ມາພີ້ກ່ອນ ມາພີ້ກ່ອນ
ມາພີ້ດິ
ມາພີ້ກ່ອນ.
ໄດ້ເລີຍເມືອ ໄດ້ເລີຍເມືອເລີຍເຮີ້ຍ.
ເອົາມາພີ້ ເອົາມາພີ້ໄວ້ ແນ່ເຈົ້າປ້າຫັ້ນມາເອົາໄປກິນເດີຫັ້ນເດີ ມາພີ້.
ມາ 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 ມາພີ້ກ່ອນ ມາພີ້ກ່ອນ.
ຢ່າໄປດິນນຳໝູ່.
ຖ້າເມືອພ້ອມປ້ານາງ.
ຖ້າເມືອພ້ອມປ້າກິນນຳປ້າເມືອນີ້.
ນຳປ້າເມືອໄດ້.
ແຕ່ປ້າພາລົ້ມໃນໃສກໍບໍ່ຮັບຜິດຊອບໄດ້ລະ.
ພາລົ້ມລະບໍ່ເຮີ້ຍເນາະ. ເອົາ ເອົາ
ເອົາ ຕອນຈະມາຈະຂີ່ມາຜູ້ດຽວ
ເອົາ ເອົາ.
ໄປກໍໃຫ້
ນ້ຳໜໍ່ໄມ້ອັນນີ້ແພງນີ້ມັນເປັນໜອງເນາະ.
ແມ່ນ ເປັນໜອງເດ້ ຫັ້ນເດ້ ອັນນີ້ກະ
ໂອ້ຍ
ຈັກເປັນຫຍັງນະ ລາວບໍ່ໄດ້ເຈັບໃດ
ແຕ່ວ່າລາວຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຈັບນັ້ນນະ.
ອຸ້ຍ ຊ່າງເປັນແທ້ເບິ່ງ
ເປັນແບບກະດ້າງກະດ້າງ
ກະດ້າງໄປເລີຍ.
ຄືປານຢູ່
ຄືປານ.
ເບິ່ງ ຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ແຕ່ວ່າເປັນສີແດງເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ເຈັບໃດ.
ເປັນແຕ່ຕອນໃດ?
ແຕ່ວ່າເພິ່ນຜົວພາໄປຕັດຜົມແລ້ວກະບັດຕອນແລງມາແລ້ວກະ
ອັນ ອ້າຍວ່າມັນຕ້ອງມີອັນໃດບາງຢ່າງນະ.
ບໍ່ແມ່ນແມງແຄງຍ່ຽວໃສ່ບໍ່?
ລາວເຂົ້າປ່າ ລາວໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຫາເຫັດຫາຫຍັງ ລາວບໍ່ນຸ່ງສົ້ງຂາຍາວຫັ້ນນະ. ຢ້ານແມ່ນອັນຂົນບົ້ງ.
ຂົນບົ້ງບໍ່?
ຢ້ານແມ່ນຂົນບົ້ງ.
ຕ້ອງມີແລ້ວແນວເປັນແນວພິດຈັກຢ່າງ.
ຄັນແມ່ນເຜິ້ງຕອດນີ້ມັນບໍ່ໄຂ່ປານນີ້ ກໍອ້າຍກໍເຄີຍຕອດ
ມັນມີແນວດາດ
ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໄຂ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເຈັບ ເຈັບບໍ່ທຳອິດ? ຄັນ.
ຂົນ ຂົນບົ້ງຫັ້ນ
ຂົນບົ້ງ.
ບົ້ງມີຊ່າງຫັ້ນເດ້ ມັນດ້ານແລ້ວມັນເປັນກະດັນເລີຍ ມັນເຈັບ
ຈົນວ່າເຈົ້າຂອງອະ ຜູ້ມັນເຈັບນີ້ຕິ ມັນກໍມັນມຶນ ມີແຕ່ມຶນຍາວໆ. ມັນເປັນກະດັນເລີຍ. ກະດັນເລີຍ ຈະວ່າ
ຄ້າຍໆປານເນາະ.
ເປັນປານແດງເລີຍຈະວ່າ.
ມີແຕ່ຄັນ.
ຄ້າຍໆປານ.
ຄ່ຳລົງແລງແລ້ວ.
ຖ້າເຜິ້ງຕອດນີ້ມັນ
ໄປແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ຕາເວັນຄ່ຳລົງ ມືຈະພົງ
ຍ່າງເລາະບ້ານ.
ບໍ່ໄດ້ມີລິຂະສິດບໍ່ເພງນີ້?
ມີແຕ່ຟ້ອນຢ່າງດຽວນັ້ນນີ້ ບໍ່ໄດ້
ຂີ້ຄ້ານນະແມ່.
ຍ່າງເລາະບ້ານ ຫາຢຽບຮອຍໝາ.
ເອົາເຕັມສະປີກເລີຍ ລອງເບິ່ງດູ. ເອົາ
ເຈົ້າລະອ້າຍດຳບໍ່ເປັນ. ເອົາ
ເອົາແມ່ ເອົາແມ່ນີ້
ເອົາແຕ່ນອນເວັນ.
ເອົາໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງແດ່ ເອົາຄັກໆ ເອົາ.
ຈະໄດ້ມາຂຶ້ນເຮືອນເອື້ອຍ ອັນມາຂຶ້ນເຮືອນປ້ານາງ ຈະເອົາວ່າຮ້ອງເພງເນາະ ເອົາທີມງານສາຍບຸນຮ້ອງ.
ເອົາອັນນີ້ໄວ້ກ່ອນ
ແມ່ນແລ້ວເນາະ ຍັງເຫຼືອກະຕູບແລ້ວເນາະ ປ້ານາງບັດນີ້ເນາະ ຍັງສົມມຸດວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເຮືອນກະ ກະວ່າລາວຊິມາຢູ່ນີ້ຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າຄືຊິຍັງຢູ່ພຸ້ນດົນຢູ່ດອກ.
ແມ່ນ.
ກະວ່າເພິ່ນຍັງບໍ່ໄລ່ກະ
ຄັນມາຢູ່ພີ້ກໍຢ່າລືມນ້ຳ <laughs> ຕັກນ້ຳກ່ອນແລ້ວວ່າ ບໍ່ມີນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ໂອ້ ຂໍນຳຜູ້ມີກ່ອນນີ້ແຫຼະ ນີ້ເນັ່ງມານີ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຮູ້ຈັກກັນ ເອົາໃຊ້ນຳກັນກໍໄດ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຢູ່ລໍໄປເອົາແຫຼະ.
ປົກກະຕິກໍແຕ່ກີ້ເຮົາບໍ່ມີ ເຮົາກໍຍັງຢູ່ລໍໄປໃກ້ໆເນາະ.
ຂໍເອົາ
ໃກ້ໆ
ຂໍເອົາ
ແຕ່ວ່າກໍລຳບາກແດ່ຄືວ່າແຫຼະ. ຂໍຫຼາຍເພິ່ນເກງໃຈໝູ່ ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຫຍັງບໍ່ຕ້ອງເກງໃຈ ເສຍຄ່າໄຟຊ່ອຍກັນ.
ຫາ ບໍ່ ໝູ່ອາດຊິໃຫ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າຂອງເຮົາຜູ້ໄປເອົານີ້ນະ.
ແມ່ນແລ້ວ ເຮົາມີຄວາມຮູ້ສຶກເອງ.
ມັນຢາກເກງໃຈຫັ້ນນະ.
ເພິ່ນບໍ່ເວົ້າເຮົາກໍຮູ້ສຶກ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ບ້ານນອງຮອດບໍ່ມີຊ້ຳແຖວນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ມີແລ້ວ ມີແຕ່ນ້ຳສ້າງບາດານນີ້ລະຕື່ ເຈຍໆໆຂຶ້ນມາແຕ່ໃຕ້ນະ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວບາດນີ້ ຕົວນັ້ນນະເຫຼືອສອງຕອນຕົວນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ງາມໆໄດ໋ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກໄດ້ເດ້ເນາະ.
ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ.
ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ
ວ່າໃຜເປັນເຈົ້າຂອງດິນ.
ຄົນບ້ານອື່ນເມືອງໄກຜູ້ຈັກຊິໄດ້ມາ ເຂົາເຈົ້າມາຊື້ຫັ້ນນະ.
ບໍ່ແນ່ອາດຊິເປັນທີມງານສາຍບຸນຊື້ໃຫ້ກໍມີວ່າໄດ້
<laughs>
ຊື້ໃຫ້ ບໍ່ແມ່ນຊື້ໃຫ້ເຮົາເດ້ ຊື້ໃຫ້ຄົນທີ່ວ່າເຂົາບໍ່ມີ.
ເພິ່ນແລ້ວແຕ່ ແລ້ວແຕ່ ຖ້າມີເພິ່ນວ່າໃຫ້ຊື້ໃຫ້ໃຜກໍບໍ່ຍາກດອກ. ບໍ່ລີນີ້ແຮ່ງຢາກຊື້ໃຫ້.
ໂດຍ.
ແຮ່ງຢາກໃຫ້ໄດ້ຫັ້ນນະ. ຄືເອື້ອຍລາວນີ້ກໍໃຈຊິຂາດແລ້ວ ຢາກໄດ້ຕິລາວວ່າ.
ລາວກໍບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່ລາວ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຂົ້າໃຈ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໄປຊື້ຢາງລົດຢູ່ ໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້ພ້ອມ ພໍດີເຈີເບັງ ເອີ້ນເອົາລາວຂຶ້ນລົດນຳ.
ຜູ້ນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ເອື້ອຍເບັງ.
ເອື້ອຍເບັງຄືໃຜ?
ສາວເພັນເດ້.
ສາວເພັນແຫຼະ ເຂົາສາວເບັງ.
ສາວເພັນ.
ເພິ່ນເອີ້ນສາວເບັງບໍ່?
ເຂົາເອີ້ນເບັງ.
ສາວລຳເພັນ.
ສາວລຳເພັນ ສາວລຳເພັນ.
ບໍ່ແມ່ນສາວລຳເພັນ ໂອ້ຍ ແມ່ປູປ້າຫັ້ນນະ.
ເອີ ແຫຼະສາວລຳເພັນນະ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈັກເພິ່ນເວົ້າ.
ອ່ະ ບໍ່ແມ່ນສາວລຳເພັນບໍ່?
ບໍ່.
ສາວເບັງ ສາວເພັນນັ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ຢູ່ທີ່ວ່າຫັ້ນ ຕອນແລກໆທີ່ວ່າເຄີຍພາບ່າວຕຽງໄປໄຖ່ລາວ ຕອນແລກຢູ່ໃນໜອງສະ ຢູ່ໃນໃກ້ໆ.
ຜູ້ລາວຫົວຍອງໆນີ້ຫັ້ນບໍ່?
ບໍ່ ຜົມຊື່ຄົນຈ່ອຍໆນັ້ນ ລາວມີລູກຜູ້ຍິງກັບຜູ້ຊາຍຫັ້ນ. ເອີ
ຊື່ເບັງຫັ້ນນະ ແມ່ນອັນຊື່ເດັ່ນຂອງລາວ ຊື່ແທ້ລາວຊື່ລຳເພັນ.
ກະແມ່ນເລີຍ.
ພໍ່ແມ່ລາວໃສ່ຊື່
ເອີ ລຳເພັນ.
ຫອມແທ້ອັນນີ້.
ເຮົານີ້ເຄີຍຢູ່ໃນ
ນີ້ລະ
ເບັງຢູ່ໃນນານະ ທາງເຂົ້າອັນຕະຫຼາດໂລກຫັ້ນນະ.
ເຂົ້າໄປ ຕະຫຼາດ
ກະແມ່ນເດ້.
ໃຜບໍ່ຮູ້ດອກ ມີແຕ່ລຳເພັນໝົດ.
ສ່ວນຫຼາຍບ່າວຕຽງເພິ່ນເວົ້າສາວລຳເພັນ.
ເອີ ສາວລຳເພັນ ລຳເພັນ.
ດຽວຊິເອົາຄລິບໃຫ້ເບິ່ງ.
ລູກ ອັນລາວມີລູກສອງຄົນຫັ້ນນະ ລູກຍິງໜຶ່ງຊາຍໜຶ່ງ.
ຊື່ປູປ້າ.
ບໍ່ ບໍ່ຮູ້ ເຮົາກໍເອີ້ນເບັງ ເບັງເນາະ.
ແຕ່ເຄີຍເອີ້ນເບັງ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ດອກເອີ້ນກໍພໍເພິ່ນນະ ໄປຕະຫຼາດຫັ້ນເລີຍກະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮົາໄປຕະຫຼາດນຳ ເພິ່ນຊິຂາຍໜໍ່ໄມ້ ເຮົາກໍໄປຂາຍໜໍ່ໄມ້.
ແມ່ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ຂາຍເນາະ ເຮົາມີຜັກຂາຍພ້ອມໄດ້ລະ. ຜັກເຮົາ
ຈະມີຫຍັງຂາຍ ຂາຍເລີຍນະ.
ບໍ່ພໍຈະໄດ້ໂຮຈິນ.
ເອີ ເອົາ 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 ເອົາ
ຂາຍທັງໝົດເລີຍ.
ມ່ວນ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມ່ວນຊື່ນ ມ່ວນຊື່ນ.
ຂາຍແລ້ວ ແນວໄປຈະຂາຍກໍມີທັງໝົດນະ.
ແມ່ນແຫຼະ ມື້ເຊົ້າທັງຖືປານາງ ງຽບ ປານາງບໍ່ມາ.
ງຽບ
ມັນບໍ່ມ່ວນ ນັ່ງທາງ
ບໍ່ກັບປານາງມາ
ເຮົາໃຫ້ນາງມັນບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັນ.
ມ່ວນໄດ້ປານາງນະ.
ເຮົານັ້ນ ນີ້ປານາງບັກໂບກ ເຮົາຊິຂາຍນະ.
ຮະ?
ລາວຄືບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເວົ້າ ມ່ວນແນວໃດ?
ບໍ່ ເຈົ້າກັບຊຸມເຮົາແບບນັ່ງທາງຫຍ້ານຳກັນແຫຼະ ເວົ້າກັນມັນກະແບບຄົນລະຄົນກັນຫັ້ນນະ.
ເຂົ້າຄໍກັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອັນນີ້
ເບົາລີກັບລາວກະບໍ່ແມ່ນຊິມານັ່ງເວົ້າກັນແບບ <laughs> ຄືຊຸມເຮົາອະເນາະ. ອັນນີ້ແຫຼະ
ມັນມ່ວນ.
ເອີ
ແບບວ່າມັນເປັນແບບມ່ວນຄືເພິ່ນວ່າແລ້ວເນາະ. ສະເໜ່ມະຫານິຍົມ.
ຫ່ວຍ
ຄືເຮົາທາງຫຍ້າໄປເມື່ອຍໆ ເຮົານັ່ງເວົ້າກັນມັນກະເນາະ ມັນກະເຮັດໃຫ້ເຮົາບໍ່ເມື່ອຍ.
ບໍ່ເມື່ອຍນະ.
ແຂ່ງກັນ ຊຸມກັນກໍບໍ່ເມື່ອຍ.
ແຕ່ເຮົານັ່ງຫັນໜ້າຫັນຫຼັງໄປຫັນຫຼັງມັນ
ມີແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ຈັກໝໍ້ໜຶ່ງ.
ມັນບໍ່ມ່ວນ ແລ້ວກະມັນຈັ່ງໃດເດ້ ເຮົາບໍ່ຢາກທາງຊ້ຳນະ. ເວົ້າງ່າຍໆກໍຄືນັ່ງທາງຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະ.
ສ່ວນຫຼາຍອີ່ຫຼ້າໄປຫາຢູ່ໃສໜໍ່ໄມ້ນະ ໃນປ່ານີ້ບໍ່?
ປ່ານີ້ນະ.
ເດ້ ໃນປ່າ
ມັນມືລະ
ບຸມັນລະແຖວນີ້.
ໃນນີ້ກໍມີບໍ່?
ແມ່ນ.
ມີ.
ຊິໄປເອົາຫົວອາຫານນ້ຳມັນມາຕົວ
ສ່ວນຫຼາຍຫັ້ນໄປເອົາໄອ້ໝ່ອງໂຮງງານຫຼໍ່ເສົາເດ້ ຂ້າງໆຫັ້ນເດ້.
ຫົວອາຫານນະໃຜ?
ບໍ່ມີໃຜເຂົ້າໄປດອກ ເພາະມັນນ້ຳຫຼາຍ ມີແຕ່ເຮົາຜູ້ດຽວນີ້ແຫຼະເຂົ້າໄປ ບຸກເຂົ້າໄປ.
ເອີ
ເຂົ້າໄປໃນນີ້ນະ ແຕນອື່ນ.
ຊ່າງວ່າແທ້.
ປົບຈົນບໍ່ທັນ.
ແຕນເຄືອບໍ່?
ມັນວ່າໄປເອົາພື້ນ ມັນວ່າເຈີວ່າປວກກັດ <laughs> ປວກກັດຈົນທັນເລີຍ.
ເຈົ້າແກ່ເມືອໝົດແລ້ວບໍ່ພື້ນ?
ຍັງຢູ່ ຍັງປະມານສອງຖ້ຽວນີ້ແຫຼະພື້ນນະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ເງິນຊື້ກັບເຂົ້າໄປ ເວລາໄປເຮັດວຽກຫັ້ນນະ ຈະຟັງເບິ່ງນ້ອງອຸໄທແຊັດມາ ກັນວ່ານ້ອງອຸໄທວ່າໝູ່ມີເຮັດງານເຮັດກະຈຳເປັນໄດ້ເຮັດຖ່ານຄືເກົ່າ.
ໂດຍ.
ເຮົາຈະໄປຫາເຮັດງານເຮັດຖ່ານດີກວ່າ.
ເຮົາກໍຢາກເຮັດຢູ່ ເລື່ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າ.
ເຮັດອັນ ເຮັດງານ
ຜ້າກໍ
ເມັດເດີນ
ແຮງພົນໄດ້ກໍແຮງ
ມາກໄດ້ ເດີມຜ້າຈະຕາຍຊິນ້ຳໄມ້ມາກ
ເຮົາໄດ້ເງິນ
ວ່າມັນເປັນແບບວ່າຖ່ານມັນມາ
ວັນຕໍ່ວັນ ອັນນີ້ນະ ງານອັນນີ້ນະ ວັນຕໍ່ວັນ.
ວ່າໂທຫານ້ອງອຸໄທ ໃຫ້ນ້ອງອຸໄທຫາງານໃຫ້ແດ່ວ່າ.
ກໍເຂົາບໍ່ໄລ່ ເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ລາຄາສູງ ຂ້ອຍວັນໜຶ່ງ 80.
ນ້ອງອຸໄທເພິ່ນໄດ້ງານເຮັດແຫຼະ.
ໄດ້ 80 ພັນ 80 ພັນ.
ເຮົາຊິບໍ່ໄດ້
ເນາະ ເປັນແມ່ເຮືອນ ຕົກເປັນເງິນບາດນີ້ຈັກເທົ່າໃດ?
800 ກວ່າບາດ.
ເປັນແມ່ເຮືອນໄປເຮັດງານບໍ່ໄດ້ດອກ.
ເກັບໄວ້ເດີຂອງເຈົ້າ.
ປ້າ ປ້າ ໂດຍ ເຄຍບັດນີ້ຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄ່ຳມາແລ້ວກໍເຮັດແລ້ວເຮັດງ່າຍຄືລູກກິນ ບໍ່ໄດ້ໄປເຮັດງານເຮັດງານດອກອັນນີ້ນະ.
ມື້ອື່ນຈຶ່ງເອົາໃໝ່.
ໂດຍ.
อะไรเนี่ยเธอ ตู้เย็นก็มี เธอเอาน้ำแข็งไปทำไม
ເອົາ ເອົານະແມ່.
ເວົ້າຫຍອກຊື່ໄປໂລດ.
ແຕ່ກະຕິກໄງ ມື້ແລງຊິ
ນ້ຳແຂງກະຊິ
ເວົ້າຫຍອກກໍບໍ່ໄດ້ຫົວ.
ນ້ຳແຂງກະຊິຍາດກັນບໍ່ບັດນີ້?
ເອີ ແລ້ວກໍຊິຍາດກັນແລ້ວເບິ່ງດຽວ.
ໂອ້ຍ ຊາ
ຊິຕົບມືຜູ້ໃດຢູ່.
ຄັນບໍ່ໄດ້ເອົາຜົວກໍບໍ່ໄດ້ນອນນຳບໍ່?
ເອົາ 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 ວ່າກັນໄປ.
ເຈົ້າຢ່າພາເມືອໄດ້ ຢັນລົດໃຫ້ຂ້ອຍກ່ອນ.
ເອົາ ເປັນໄດ້ເບິ່ງດູ ເບິ່ງ ເຮົາຊິຢັນເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອີ ໃຫ້ໃຜຈັບກ້ອງໃຫ້ແດ່ ອີຫຼ້າ ໃຜຈັບ ໃຜຊິຈັບໃຫ້ແດ່ ມາ.
ຂາຂ້ອຍເບື້ອງນີ້ ເບື້ອງຢັນນັ້ນ.
ປະຊາ
ຈັບ ມັນຈັບໃຫ້ເພິ່ນໄດ້
ຊິເປັນມືກ້ອງ.
ເອີ
ເອີ ໂອເຄກໍໄດ້.
ມາ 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 ໃຊ້ມັນເປັນໄດ້ປະນະ?
ກະຢ້ານງ່າຍຢູ່ ຂາຜູ້ດີ.
ລົບກວນເຈົ້າດົນແລ້ວເມື່ອ.
ນີ້ລະວະ?
ໂດຍ.
ໃຊ່ຊະ ເຫັນແຈ້ງຢູ່ບໍ່?
ເຫັນແຈ້ງຢູ່ໄດ໋.
ເຫັນແຈ້ງຢູ່ໄດ໋. ລົດຜູ້ໃດກໍອັນນີ້ປະນະ?
ລົດປ້າບົນ.
ເອີ ໃຊ່ ຄືບໍ່ໄດ້ຍາກປານໃດ.
ແມ່ນ
ຢູ່ ຄືວ່າ
ຂາເບື້ອງນີ້ມັນ
ໂອ້
ແຕ່ວ່າລາວດຳເຫຼັກອະນະ.
ສະຕາດບໍ່ໄດ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ຖ້າເຈົ້າຂີ່ໄດ້ນີ້ຕ້ອງສະຕາດມື.
ໂດຍ.
ເອີ ຢ່າງດຽວເນາະ ລາວຈຶ່ງຊິໄດ້ເນາະເດີ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອ້ ໃສ່ ເອີ <laughs> ໂອ້ຍ <laughs> ເອີ ຮະ ອອກທາງກ່ອນບໍ່? ໂອເຄ ມາ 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 ເຮີ້ຍ ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້ ໄປກັບໃຜ ເມືອກັບໃຜນະ?
ໂອເຄ. ກໍວົນເມື່ອວົນໄປເຮີ້ຍ ມັນອັນນີ້ໄດ້ຢູ່ເດ້ ສະຕາດຕຶກໆໆໆໄດ້ຢູ່ເດ້. ໂດຍ ເບິ່ງເດີ ໝໍນ້ອຍນີ້ກັນນັ້ນຊ້ຳ.
ເມືອເປົ້າກັນເດີ.
ໄປ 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 ໂດຍ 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 ຂອບໃຈ ມື້ອື່ນເຈີກັນ. ໃຈ ຍັງຢູ່ ຍັງຢູ່.
ເຢີ ເພິ່ນຈອນຂຶ້ນໄປເລີຍ.
<laughs> ໂອເຄ ໂອເຄ ໄປ ໄປ ບາດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ໂອເຄ ໄປ ດຽວເຈີກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເສຍຫຍ້າຈົນຄ່ຳຈົນມືດແປນເອີດເຕີດເລີຍ ສອງທີ່ນີ້ກໍໄດ້ບາດນີ້ເນາະ. ໄປ ໄປ ໂອເຄ ໄປ ໄປ ໄປແລ້ວເດ້ບາດນີ້ເດີ.
ໂອ້ຍ ໂຊກດີເດີ.
ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ເດີນທາງກ່ອນ ບ່າວລີກໍໄດ້ ບາດນີ້ມີແຕ່ວ່າ ມື້ອື່ນເພິ່ນມາລຸຍກັນໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ບຸນທະວີຫຼາຍໆເດີນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນ ອະນຸໂມທະນາບຸນໄປນຳທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນຊື້ໃຫ້ທາງປ້າບຸນເນາະ ບໍ່ຮູ້ຊື່ຮູ້ສຽງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ລ່ຳລວຍເງິນທອງເນາະ ໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັງໆປັງໆ ເຮັດງານ ຫຼືວ່າທຸລະກິດຫຍັງຢູ່ກໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ລວຍລົ້ນຟ້າລົ້ນດິນເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທາງແມ່ບຸນທະວີເຮົາກໍໄດ້ເນາະ. ໂດຍ ໄປ ສຳລັບຄລິບນີ້ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຈະເລີນໃນສິນໃນທຳເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍເດີ ຕອນຄ່ຳໆ ໂດຍ.
ปั๊มน้ำฮิตาชิ.